ถ้าจะกล่าวถึงสัตว์ที่มนุษย์ทุกคนหวาดกลัว หนึ่งในนั้นจะต้องมีเพชฌฆาตเลือดเย็นอย่างจระเข้ และวันนี้พี่นานาได้รวบรวมภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับจระเข้ตั้งแต่ยุค 80 จนถึงปัจจุบันที่หลอกหลอนผู้ชมจนทำให้หลายๆคนไม่กล้าย่างกรายลงน้ำกันอีกเลย รวมโปรแกรมหนังโหดโคตรไอ้เคี่ยม Lake Placid โคตรเคี่ยม บึงนรก ทะเลสาบแบล็กเลคที่เงียบสงบในรัฐเมนสหรัฐอเมริกา เป็นทะเลสาบที่ล้อมรอบไปด้วยป่าดงดิบ นายอำเภอประจำท้องถิ่นแฮงค์ เคียชและไมเคิล เคนได้รับคำสั่งให้ไปตรวจสอบสภาพน้ำและประชากรของตัวบีเวอร์ในทะเลสาบแบล็กเลค เคนเป็นคนดำน้ำลงไปสำรวจในทะเลสาบ แต่เขากลับถูกอะไรบางอย่างที่อยู่ในน้ำเล่นงาน นายอำเภอแฮงค์ช่วยดึงเคนกลับขึ้นมาบนเรือได้เพียงลำตัวท่อนบนเท่านั้น ศพของเคนถูกส่งไปชันสูตรจนกระทั่งพบเศษฟันของสัตว์ประเภทหนึ่ง ลักษณะฟันนั้นคล้ายคลึงกับสัตว์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ จึงต้องขอความช่วยเหลือไปยังพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ทางธรรมชาติ เพื่อขอตัวผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์เลื้อยคลานยุคก่อนประวัติศาสตร์อย่างเคลลี่ สกอตให้มาช่วยตรวจสอบ หลังจากที่เคลลี่ได้ตรวจเศษฟันและได้เห็นศพของเคน เธอเชื่อว่าสัตว์ที่ทำร้ายเคนน่าจะเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ประเภทหนึ่งที่อยู่ในน้ำ เคลลี่ทีมนายอำเภอและตำรวจจึงต้องร่วมเดินทางไปยังทะเลสาบแบล็กเลค พวกเขาเดินทางมาถึงบ้านริมน้ำที่เป็นฟาร์มปศุสัตว์ของโดโลเลส บิกเกอร์แมน หญิงชราท่าทางมีพิรุธ และพวกเขาก็ได้รู้ว่าสิ่งที่ทำร้ายเคนคือจระเข้ และยังเป็นจระเข้ขนาดใหญ่มหึมาชนิดที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ตัวยาว 30 ฟุต เคลลี่บอกว่าจระเข้ตัวนี้ไม่ใช่สายพันธุ์ในอเมริกา แต่เป็นจระเข้น้ำเค็มเอเชีย หรือพันธุ์อินโดแปซิฟิก และจระเข้น้ำเค็มสามารถว่ายข้ามมหาสมุทรได้ อีกทั้งรัฐเมนมีพรมแดนทางน้ำที่ติดกับปากอ่าวที่ออกสู่ทะเลได้ และยังได้รู้อีกว่านางเดโลเลสนี่แหละที่ใช้วัวในฟาร์มเป็นอาหารเลี้ยงจระเข้
Bite. Oh no. Missing the Earth's oldest creature.
Go under!
Lake Placid 2 เนื้อเรื่องเป็นเหตุการณ์ต่อจากภาคแรก ลูกจระเข้4ตัวที่เป็นลูกของจระเข้ยักษ์จากภาคแรกได้เติบโตขึ้น และแน่นอนว่ามันโหดร้ายกว่ารุ่นพ่อแม่ แต่คนที่เลี้ยงมันกลับไม่ใช่นางโดโลเรสในภาคแรก เธอหายตัวไปอย่างลึกลับ เป็นเหตุให้นางเซดี้ บิกเกอร์แมนผู้เป็นน้องสาวทำหน้าที่เลี้ยงดูจระเข้แทนเธอ โดยการให้กินเนื้อที่ฉีดสารเร่งเนื้อโตเข้าไปด้วย
Just below the surface.
What the?
It's January. Survive. Lake Placid 2.
Lake Placid 3 ทุกคนจะต้องอยู่กับฝันร้าย เมื่อฝูงจระเข้ยักษ์ออกอาละวาด นักชีววิทยานาธาน บิกเกอร์แมน และไกด์สาวนักล่าได้ออกมาล่าพวกมันเพื่อหยุดยั้งมหันตภัยครั้งนี้ ในขณะที่มีผู้เสียชีวิตมากขึ้น นายอำเภอกลับพยายามปิดข่าวเอาไว้เพื่อไม่ให้จำนวนนักท่องเที่ยวลดลง และจะมีใครที่สามารถหยุดยั้งโคตรไอ้เคี่ยมฝูงนี้ที่ดุกว่า ใหญ่กว่า และเหี้ยมกว่าเดิม
Trip, so I have to use it.
In lurking below,
Oh, yeah, right.
Deadly. Lake Placid 3.
Crocodile งาบพันสยองโลก ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นผลงานคั่นเวลาของโทบี้ ฮูเปอร์ ผู้กำกับที่เคยฝากผลงานสุดสะพรึงอย่าง Texas Chainsaw Massacre โดยเนื้อเรื่องกล่าวถึงกลุ่มนักศึกษาที่มาเที่ยวทะเลสาบในมิชิแกน และได้เกิดความคึกคะนองไปขโมยไข่ของจระเข้แม่น้ำไนล์ขนาดใหญ่ เลยทำให้มันตามล่าพวกเขา
Apart. Crocodile whole.
Alligator โคตรไอ้เคี่ยม เนื้อเรื่องกล่าวถึงเมืองอันสงบแห่งหนึ่งที่มีเด็กน้อยได้ซื้อลูกจระเข้พันธุ์ที่ดุร้ายที่สุดมาเลี้ยงเอาไว้ แต่เธอกลับถูกพ่อของเธอห้ามและเอาลูกจระเข้นั้นทิ้งลงในชักโครกห้องน้ำ แต่ท่อของชักโครกนั้นไปเชื่อมต่อกับระบบระบายน้ำเสียของเมืองโดยตรง โดยท่อระบายน้ำของเมืองนั้นก็ต่อตรงมาจากทุกสิ่งทุกอย่างในระบบน้ำของเมือง หลายปีผ่านไปวันหนึ่งกลับมีคนพบซากคนตายในระบบบำบัดน้ำของเมือง เมื่อตำรวจได้เข้าตรวจสอบจึงทราบว่าเป็นการตายจากการถูกกัดของสัตว์ที่มีเขี้ยวคมขนาดยักษ์ แต่ไม่มีใครทราบว่าเป็นตัวอะไรอยู่ที่ไหนและมันมาจากไหน จนกระทั่งมีคนตายเพิ่มมากขึ้น ตำรวจจึงตั้งข้อสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นในท่อระบายน้ำใต้เมือง จึงมีการตามล่าและเมื่อนั้นเองมหันตภัยที่ทุกคนไม่คาดคิดก็อุบัติขึ้น จระเข้ตัวนี้ไม่ได้เป็นจระเข้ยักษ์มาตั้งแต่กำเนิด แต่เกิดจากการที่มันต้องอาศัยอยู่ในท่อระบายน้ำ ซึ่งมีสิ่งปฏิกูลมากมาย รวมถึงซากสัตว์ที่มันใช้เป็นอาหารยังชีพของมันตั้งแต่เล็ก และเพราะความโลภของนักการเมือง ความมักง่ายของบริษัทผู้ผลิตและทดลองยาที่นำเอาสารสเตียรอยด์ที่ใช้ในการผลิตยาที่ทดลองกับสัตว์เลี้ยง แล้วไม่นำซากสัตว์เหล่านั้นไปทำลาย แต่กลับเอาไปทิ้งลงท่อระบายน้ำ ทำให้สารพิษต่างๆที่อยู่ในซากสัตว์ทดลอง ถูกสะสมอยู่ในตัวจระเข้จนทำให้มันเติบโตและมีขนาดใหญ่ผิดปกติ จนมันไม่สามารถอาศัยอยู่ในท่อใต้เมืองได้อีกต่อไป มันจึงต้องขึ้นมาหาอาหารอันโอชะบนเมืองนี้
It lives. It weighs. It could. There he is. No one believed it.
Alligator.
Alligator Alley โคตรไอ้เคี่ยมแพร่พันธุ์ยึดเมือง เอเวอรี่ ดูเคส สาวสวยที่จบการศึกษาระดับวิทยาลัย เธอผู้นี้ไม่ได้ต้องการสิ่งใดนอกจากความปลอดภัยจากการถูกไล่ล่าของฝูงจระเข้กลายพันธุ์ที่กำลังแพร่พันธุ์ปกคลุมหนองน้ำแทบทุกพื้นที่ที่เธออาศัยอยู่ เธอต้องเผชิญหน้ากับการถูกคุกคามด้วยความหวาดระแวงจากสัตว์ร้ายกลายพันธุ์เหล่านี้ เธอไม่มีทางเลือกอื่นใดนอกจากรวมตัวกับผู้คนในย่านนี้ต่อสู้ทำลายฝูงจระเข้ร้ายที่หลบซ่อนอยู่บริเวณที่อยู่อาศัยของพวกเขา
Are you to being dead? No.
It was. Do it now! Shoot it!
Million Dollar Crocodile โคตรไอ้เข้เงินล้าน เรื่องราวเกิดขึ้นในเมืองเล็กๆที่เงียบสงบ เด็กน้อยนามว่าเซียวซิง มีเพื่อนสนิทชื่ออาเหมา เป็นจระเข้ยักษ์ความยาว 8 เมตร ทั้งสองรักใคร่ประหนึ่งพี่น้อง แต่หลังจากที่อาเหมาเผลอกลืนธนบัตรจำนวน1ล้านดอลลาร์เข้าไป มนุษย์หน้าเงินก็พร้อมจะตามฆ่าอาเหมา และแล้วสงครามระหว่างมนุษย์กับจระเข้ก็เริ่มต้นขึ้น โดยมีเงิน1ล้านดอลลาร์เป็นเดิมพัน Rogue ตำนานโหดโคตรไอ้เคี่ยม กลุ่มนักท่องเที่ยวที่ล่องแม่น้ำชมจระเข้ในออสเตรเลีย แล้วได้เห็นพลุสัญญาณจากอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำ ในที่สุดเรือของกรุ๊ปทัวร์ต้องเปลี่ยนเส้นทางเพื่อตามสัญญาณไปช่วย แต่เมื่อไปถึงก็พบแค่ซากเรือ และกลุ่มนักท่องเที่ยวก็ถูกโจมตีโดยจระเข้ยักษ์จนเรือแตก พวกเขาต้องหนีไปอยู่บนเกาะดินกลางเวิ้งน้ำ ในขณะนั้นเป็นเวลาใกล้ค่ำ น้ำจะเริ่มขึ้น และเกาะดินจะค่อยๆจมน้ำไป ทางเลือกของพวกเขาคือต้องหาทางข้ามแม่น้ำไปให้ถึงฝั่ง แต่จะข้ามไปอย่างไรเมื่อในน้ำมีจระเข้ยักษ์คอยดักซุ่มโจมตีพวกเขาอยู่ ภาพยนตร์ตื่นเต้นระทึกขวัญของประเทศออสเตรเลียเรื่องนี้จัดเป็นหนังเกี่ยวกับจระเข้ที่ได้รับคำชื่นชมอย่างท่วมท้น
So one of the rules, only one chance to
Few days, Alice Springs.
Surface, and they
Real quiet.
Black Water เหี้ยมกว่านี้ไม่มีในโลก ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริง จากเหตุการณ์จระเข้โจมตีนักท่องเที่ยวที่ล่องเรือตกปลาทะเลทางเหนือของออสเตรเลีย เป็นภาพยนตร์ที่ไม่ต้องใช้นักแสดงมาก ไม่ต้องเปลี่ยนฉากเยอะ แต่มันโหดและรวดเร็ว แค่ต้นไม้ในบึงกับจระเข้ที่ทำได้สมจริงที่สุดเท่าที่เคยมี ก็ทำให้คุณขวัญผวาได้ตลอดทั้งเรื่อง เรื่องราวของกลุ่มเพื่อน3คนที่ว่าจ้างไกด์ให้พาล่องเรือไปตกปลาในเวิ้งน้ำบริเวณปากแม่น้ำแห่งหนึ่ง แต่กลับโดนจระเข้ตัวหนึ่งโจมตีจนเรือพลิกคว่ำ และพวกเขาต้องหาทางรอดออกไปจากที่นี่ให้ได้
The best on a
What was that?
Can help them.
Blood Surf โคตรไอ้เข้อสูรกาย100 ปี ซีซิลีนักทำหนังได้เดินทางไปออสเตรเลียร่วมกับแซค บ็อก และเจเรมี่ เนื้อหาของหนังที่เธอจะทำเกี่ยวกับกีฬาชนิดหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าโหดสุดๆ มันมีชื่อเรียกว่าโต้คลื่นนรก โดยนักโต้คลื่นจะต้องหย่อนก้อนเนื้อลงไปในทะเล หรือไม่ก็ต้องเฉือนหัวเข่าตัวเองเพื่อให้เลือดไหล ก่อนที่จะหย่อนลงไปในน้ำ ทั้งนี้ก็เพื่อล่อฉลามออกมา จากนั้นพวกเขาก็จะโต้คลื่นท่ามกลางฝูงฉลามที่โหดร้าย ทีมงานได้หาสถานที่ที่เหมาะสมในการถ่ายทำคือหาดลิโลเคที่เต็มไปด้วยฉลามร้ายมากมาย แต่อย่างไรก็ตามเมื่อมาถึงทางทีมงานก็ต้องพบว่าสถานที่ดังกล่าวไม่เอื้ออำนวยต่อการถ่ายทำแม้แต่น้อย แต่โชคดีที่พวกเขาได้พบกับจอห์น เดิร์ก กัปตันเรือผู้ห้าวหาญกับอาร์ตี้แฟนสาวแสนเซ็กซี่ของเขา เดิร์กได้แนะนำให้พวกเขาไปยังอีกด้านหนึ่งของหาดลิโลเคที่ลึกลับและน่ากลัว เขากล่าวเตือนทุกคนถึงอะไรบางอย่างที่อยู่ภายใต้ผืนน้ำ ทีมงานทั้งสี่ออกเดินทางไปยังอ่าวที่ว่าทันที ด้วยความช่วยเหลือของซันนี่กับภรรยาและลูกสาวที่ชื่อเลมย่า เมื่อไปถึงที่นั่นพวกเขาก็เริ่มถ่ายทำ โดยนักโต้คลื่นแต่ละคนจะคว้ากระดานโต้คลื่นของตัวเองออกไปโต้กลางทะเล ขณะที่แจ็คหย่อนเหยื่อลงไปในน้ำ ฝ่ายซิซิลีก็วางตำแหน่งกล้องเรียบผิวน้ำเพื่อหามุมภาพที่สวยงามท่ามกลางความตื่นเต้น ทั้งสี่ก็พบเหตุการณ์ไม่น่าเชื่อที่เกิดขึ้นตรงหน้า มันเป็นภาพฉลามฝูงหนึ่งกำลังถูกวัตถุลึกลับกัดกินอย่างสยดสยอง เพราะเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้พวกเขาทั้งสี่ต้องยุติการถ่ายทำไปโดยปริยาย หลังจากนั้นเหตุการณ์สยองก็เริ่มต้นขึ้น เมื่อทีมงานแต่ละคนต้องเสียชีวิตอย่างน่าหวาดเสียว พร้อมกับความจริงที่ถูกเปิดเผยในเวลาไม่นานว่า แท้ที่จริงแล้วสิ่งลึกลับที่ฆ่าฉลามนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน มันคือจระเข้น้ำเค็มออสเตรเลีย
Known as Palm Island.
Effing shark.
Old.
Totally out of control. Something's not right. You ever see anything like that?
Up quickly, it's got one blood surf.
Oh, man.
Primeval โคตรเคี่ยมสะพรึงโลก ในสถานที่ที่ห่างไกลผู้คนที่สุดแห่งหนึ่ง ฆาตกรต่อเนื่องกระหายเลือดได้ฆ่าชีวิตเหยื่อกว่า 300 ราย และมันก็ยังคงลอยนวลจนถึงทุกวันนี้ ด้วยแรงบันดาลใจจากเรื่องจริงเกี่ยวกับหนึ่งในฆาตกรที่โด่งดังที่สุดของโลก Primeval จะบอกเล่าเรื่องราวของทีมงานนักข่าวอเมริกัน ที่มุ่งมั่นจะจับกลุ่มฆาตกรผู้น่าสะพรึงกลัวไปแบบเป็นๆให้ได้ อันตรายเริ่มต้นขึ้นเมื่อผู้อำนวยการสร้างทีมฟรีแมน สตีเวน จอห์นสัน ช่างภาพและทีมงานของเขาดันด้นออกเดินทางตามลำน้ำเพื่อค้นหาฆาตกรตัวนี้ แต่ยิ่งพวกเขาล้วงลึกเข้าไปในปมปริศนาเกี่ยวกับฆาตกรผู้ลึกลับนี้มากเท่าไหร่ การเดินทางของพวกเขาก็ยิ่งมีอันตรายมากขึ้นเท่านั้น จากเรื่องจริงอันสุดสะพรึงของฆาตกรต่อเนื่องกระหายเลือด ที่สร้างความหวาดผวามาแล้วทั่วลุ่มน้ำบุรันดีแห่งแอฟริกาในนามของกุสตาฟ จระเข้ยักษ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และเป็นที่โจษจันที่สุดในแอฟริกา มันโหดเหี้ยม ฉลาด เจ้าเล่ห์ และที่สำคัญมันล่าเพื่อความสนุกไม่ใช่ความหิว มันมีขนาด 20 ฟุต หนัก 2,000 ปอนด์ กุสตาฟเป็นจระเข้ที่อาจมีขนาดใหญ่ที่สุดของแอฟริกา บางคนถึงขนาดกล่าวว่ามันอาจเป็นจระเข้น้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกด้วยซ้ำไป ผู้คนคาดเดาเอาว่าเจ้าสัตว์เลื้อยคลานตัวนี้อาจมีความยาวถึง 6 เมตร และหนักถึง 1 ตัน แต่มันก็มีขนาดใหญ่พอฟัดพอเหวี่ยงกับจระเข้น้ำเค็มขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึก มันอาศัยอยู่ในเกาะกลางแม่น้ำ ริมทะเลสาบทันกาญิกาในบุรันดี และได้รับการตั้งชื่อโดยแพทริสเฟย์ชาวฝรั่งเศสผู้อาศัยอยู่ในบุรันดีนาน 20 ปี จระเข้ตัวนี้เป็นที่หวั่นเกรง โดยเฉพาะคนที่ลงเล่นน้ำและชาวประมง กุสตาฟใช้เวลาส่วนมากอยู่ใกล้ๆกับเกาะของเขา ชาวบ้านเล่าว่ามีผู้คนมากมายที่พยายามจะสังหารมันแต่ก็พลาด
Primeval.
ไดโนครอก ไดโนเสาร์พันธุ์จระเข้ มีบางสิ่งบางอย่างกำลังเติบโตอยู่ใต้น้ำลึก มันเป็นสัตว์ประหลาดที่เป็นส่วนผสมระหว่างไดโนเสาร์กินเนื้อกับจระเข้น้ำจืดที่แสนเหี้ยม ออกมาเป็นไดโนครอกที่สุดโหดและอันตราย เมื่อนักวิจัยแห่งสถาบันเกเรโกได้ทำการทดลองตัดต่อพันธุกรรมจระเข้น้ำจืดที่ดุร้ายและไดโนเสาร์กินเนื้อให้กลายเป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่ที่มีลำตัวยาว 50 ฟุต สามารถมองเห็นได้ระยะไกล ล่าเหยื่อได้ทุกรูปแบบ กินเนื้อทุกประเภท ชอบพื้นที่เฉอะแฉะ โดยเฉพาะบริเวณบึงน้ำขนาดใหญ่ เมื่อหนึ่งในกลุ่มทดลองเกิดหนีหลุดออกมาได้ ความสยดสยองได้คืบคลานเข้าสู่เมืองอันสงบสุข มันแอบจำศีลอยู่ใต้สุดของทะเลสาบแกรนด์ หิวกระหายและรอคอย วินาทีต่อจากนี้จะไม่มีอะไรหยุดการล่าของมันได้ ซุปเปอร์เกเตอร์ โคตรเข้เขี้ยวอสูร จระเข้ในเรื่องนี้ช่างเหมือนกับไดโนครอก แต่ไม่ได้เป็นจระเข้พันธุ์ผสมเหมือนไดโนครอก เป็นการโคลนนิ่งจระเข้สายพันธุ์โบราณที่มีชีวิตอยู่ในยุคดึกดำบรรพ์อย่างโฟโบสุคัสขึ้นมาเพื่อวิจัย แต่แล้วมันก็หลุดออกมาไล่ล่าคนบนเกาะฮาวาย และที่สำคัญจระเข้ตัวนี้มันวิ่งเร็วโคตรๆ ไดโนครอก vs ซูเปอร์เกเตอร์ สงครามโคตรเคี่ยมล้านปี หลังจากมีกระแสเรื่องความเหมือนของหนังจระเข้ตัดต่อพันธุกรรม2เรื่องอย่างไดโนครอกกับซูเปอร์เกเตอร์ เลยมีค่ายหนังที่จัดเอา2ตัวนี้มาเจอกันสักที และ2ตัวนี้ถูกเพาะพันธุ์ในสถาบันวิจัยเดียวกัน แต่ดันหลุดออกมาแล้วแยกย้ายกันไปฆ่าคน และในที่สุดทั้งสองตัวก็ได้มาเจอกันและได้ดวลกันแบบตัวต่อตัว ส่วนใครจะแพ้ใครจะชนะลองไปหามาดูกันนะคะ โรโบครอก โคตรเคี่ยมจักรกล เมื่อยานอวกาศที่มีเทคโนโลยีอนุภาคนาโนเกิดอุบัติเหตุตกลงไปในสวนสัตว์ หลังจากปล่อยขึ้นฟ้าได้ไม่นาน หุ่นยนต์สมองกลนี้ได้ถูกปล่อยออกมาและเข้าไปผสมกับจระเข้ยักษ์ จนกลายเป็นโรโบครอก จระเข้ครึ่งสัตว์ครึ่งจักรกลที่ถูกตั้งโปรแกรมฆ่าโดยอัตโนมัติที่จะเขมือบทุกสิ่งทุกชีวิตและทุกคน เป็นอาหารมื้อต่อไปของมัน
We had an incident.
We have hundreds. We gotta get him.
The potential.
Clear that the crocodile.
The Brutal River โคตรเพชฌฆาต นายตำรวจหนุ่มประจำสผอ.บางมุด อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ออกตามหาชายคนหนึ่งที่หายไปอย่างไร้ร่องรอย โดยชาวบ้านต่างพากันโจทย์ค้านและเชื่อกันว่าเป็นฝีมือของจระเข้ที่อาศัยอยู่ในคลองบางมุด คลองซึ่งเป็นสายน้ำหลักและเปรียบเสมือนวิถีชีวิตชาวบางมุด ซึ่งเขายังไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นฝีมือของจระเข้ หลังจากนั้นไม่นานก็เกิดเหตุการณ์ซ้ำๆสร้างความหวาดกลัวไปทั่วทั้งจังหวัด จนวันหนึ่งได้มีชาวบ้านพบเห็นจระเข้จริงๆ และสิ่งที่ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวและร่ำลือกันมากยิ่งขึ้น คือความใหญ่โตของมัน รวมไปถึงลำตัวเจ้าจระเข้ที่มีรอยด่าง และที่สำคัญมันยังอาศัยอยู่ในลำคลอง ดังนั้นทั้งในอำเภอผู้ใหญ่บ้านและกำนันจึงเกณฑ์ลูกบ้านเพื่อออกจัดการกับเจ้าจระเข้ตัวนี้ แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีใครสามารถจัดการกับมันได้ จนเมื่อนายทหารประจำหน่วยรบชุมพรกลับมาจากราชการ และหลังจากที่จัดการกับจระเข้ได้สำเร็จ ทุกคนต้องตกอยู่ในสภาพตะลึงอีกครั้ง เมื่อพวกเขาเพิ่งได้รู้ว่าจระเข้ไม่ได้มีเพียงแค่ตัวเดียว และไอ้ด่างก็ยังไม่ตาย จระเข้ ปิดท้ายกันด้วยภาพยนตร์ไทยที่ออกฉายในปี 2523 โดยบริษัทชัยโยภาพยนตร์กำกับและอำนวยการสร้างโดยสมโภชแสงเดือนฉาย เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสองนายแพทย์ที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลกรุงเทพ ทั้งคู่ไม่มีเวลาให้ครอบครัวมากนัก จนกระทั่งได้มีวันหยุดพักผ่อนและพาครอบครัวไปเที่ยวเล่นน้ำทะเลที่พัทยา แต่ปรากฏว่าลูกสาวและภรรยาของทั้งคู่เกิดจมน้ำหายไป เมื่อพบศพจึงรู้ว่าถูกทำร้ายด้วยสัตว์ขนาดใหญ่ และเชื่อว่ามันคือจระเข้ที่กลายพันธุ์เป็นจระเข้ยักษ์ เป็นผลมาจากการทดลองระเบิดปรมาณูในมหาสมุทร ทั้งคู่จึงออกตามล่าด้วยความแค้น จระเข้นับเป็นผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกๆที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับสัตว์ประหลาด และใช้ Special Effect รวมถึงเทคนิคในการสร้างเป็นจำนวนมาก โดยเป็นการร่วมกันสร้างของหลายชาติและใช้นักแสดงหลากหลายเชื้อชาติ ในตอนที่ออกฉายภาพยนตร์ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก จนกล่าวกันว่าสร้างความหวาดกลัวให้แก่ผู้คน ถึงขนาดไม่กล้าลงไปอาบน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติอย่างแม่น้ำหรือลำคลองเลยทีเดียว ภาพยนตร์ได้ถูกนำไปฉายยังต่างประเทศ โดยดิก แรนดัล ด้วยการติดต่อขอซื้อลิขสิทธิ์ไปในราคา 1 ล้านเหรียญสหรัฐในปี 2522 โดยนำฉายควบคู่กับจอสของสตีเวน สปิลเบิร์ก อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรับชมเรื่องเล่าจากความมืด และถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ให้พี่นานาด้วยนะคะ